พระมหาเถระรัตตัญญู ผู้มีนามว่า หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน แห่งสวนป่าสมุนไพร จังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้ ในเอเชียยุโรปกันสู้ธัมมชโยไม่ได้ตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้ ในเอเชียยุโรปกันสู้ธัมมชโยไม่ได้ตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้ ในเอเชียยุโรปกันสู้ธัมมชโยไม่ได้ พุทธบริษัทเป็นล้าน รวมแล้ว
แม้ เราจะเป็นผู้หญิง ก็สามารถ บวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาได้ ด้วยการบวชภายใน เราก็ได้ชื่อ ว่าได้บวชสองชั้น ชั้นนอกแม้ไม่ได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ แบบบุรุษเพศ แต่เราก็ได้ครองผ้าสบายแก้ว แต่ภายในของเราเข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพุทธรัตนะ คือองค์พระธรรมกายที่มีอยู่ในตัวของเรา ก็ยังได้ชื่อว่าบวชสองชั้น ซึ่งมีอานิสงส์ใหญ่ จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา เป็นปฐมฤกษ์ และก็ถึงแก่บิดามารดาได้ การพลิกโลก ด้วยการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ไปยังสันติสุขที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้นในโลก เป็นเรื่องเร่งด่วน ที่สำคัญที่สุดในยามนี้ หลวงพ่อ อยากให้ลูกบาสิกาแก้วนออ่อนทุกๆคน ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ช่วยกันฟื้นฟู ทำนุบำรุง รักษา และปกป้องผองภัยให้กับพระพุทธศาสนา เพราะโลกอุบาสิกาแก้วทั้งหลาย เป็นเสาหลักหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ ที่จะต้องอุทิศตน จะลงพระพุทธศาสนาเอาไว้ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
I am the candlelight. I A kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright.